สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ เพิ่มความเร็วนะครับของคอมพิวเตอร์เรานะครับด้วยการ จัดระเบียบไฟล์นะครับในไดรฟ์นะครับให้มันเป็นระเบียบนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาใช้งานคอมพิวเตอร์ไปนะครับ ตัวคอมพิวเตอร์เองก็จะมีการจัดเก็บไฟล์นะครับลงไปในไดรฟ์โดยการสุ่ม สุ่มพื้นที่ลงไปเก็บลงไปนะครับ ทีนี้เวลาเรียกเรียกใช้งานขึ้นมานะครับนะมันก็จะไป เรียกเอา ไฟล์ที่มันสุ่มไว้นะครับนะสุ่มเก็บไว้ตรงตำแหน่งต่างๆนะครับในไดรฟ์นะครับขึ้นมานะครับ ซึ่งการที่เราจัดแล้วมันไม่เป็นระเบียบนะครับนะ มันก็จะใช้เวลาในการหา ทีนี้เราจะมีการ วิธีในการจัดระเบียบไฟล์ยังไงนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านนะครับไปเปิด โปรแกรม นะครับโปรแกรม Windows Explorer ขึ้นมาก่อน File Explorer ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ไปตรง This พี ซี นะครับ This พี ซี ตอนนี้ท่านสามารถที่จะจัด จัดการแล้วก็เล่นได้นะครับนะไฟล์ไม่เสียหายนะครับนะตัวอย่างนะครับผมต้องการที่จะจัดการ จัดระเบียบไฟล์ที่ Handy Drive ตัวนี้นะครับนะท่านก็เอาเมาส์ไปชี้นะครับนะแล้วก็ทำการคลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ แล้วก็ไปเลือก Property นะครับนะ Property ไปเลือก Tool นะครับนะเครื่องหมาย Tool นะครับแท็บ Tool นะครับ แล้วมันจะมีนะครับ Optimize นะครับ and Defragment Drive นะครับ ก็ให้เลือกตรง Optimize นะครับ พอเลือก Optimize นะครับ มันก็จะมี Drive ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับนะ แล้วก็บอกเปอร์เซ็นต์ว่าเออตอนนี้มัน fragment ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่เคย fragment เลยนะครับนะ fragment ก็คือการจัดระเบียบไฟล์นะครับ ตอนนี้ frag ไปหนึ่งแล้วนะครับนะ ตอนนี้ frag ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ทีนี้หากต้องการจะจัดนะครับทำยังไงนะครับ เช่นผมต้องการที่จะจัดระเบียบไฟล์ที่อยู่บน ไดรฟ์ G นะครับ ก็คลิกนะครับ แล้วก็ทำการ ตัวนี้มัน not available นะครับ ก็คือ defrag ไม่ได้นะครับ ถ้าต้องการจะ defrag นะครับท่านก็คลิกนะครับไดรฟ์นั้นนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Optimize นะครับ ตรงนี้นะครับ Optimize โปรแกรมก็จะเริ่มทำการนะครับ analyze นะครับ ก็คือทำการ วิเคราะห์ก่อนนะครับนะตอนนี้มันก็จะเริ่มมีตัวเลขขึ้นมานะครับ จะสังเกตตัวเลขขึ้นมานะครับนะ พอ analyze เสร็จนะครับ มันก็จะเริ่มทำการ defrag ก็คือจัดระเบียบไฟล์ใหม่นะครับนะ ซึ่งการจัดระเบียบนะครับก็อาจจะใช้เวลานานนะครับนะขึ้นอยู่กับไดรฟ์นะครับของท่านว่ามีเนื้อที่เท่าไหร่นะครับ ไฟล์เยอะไหมนะครับนะ ตรงนี้ท่านสามารถที่จะย่อนะครับนะย่อแล้วก็ ให้มันทำงานไปเรื่อยๆก็ได้นะครับนะ หรือหากจะหยุดการทำงานเลยนะครับ ท่านก็กด stop เลยก็ได้นะครับนะ ตอนนี้ไดก็ทำงานอยู่นะครับ running นะครับทำงานอยู่ ถ้าอยากดูว่ามันใช้ทำงานไปได้แค่ไหนนะครับ ท่านสามารถที่จะเลือกตรง Advanced View ตรงนี้นะครับได้นะครับ ตอนนี้ก็มา หกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับนะ จนกว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วท่านก็ รอไปนะครับ หรือไม่รอก็ย่อไว้นะครับนะ ถ้าอยากแฟกตัวอื่นนะครับ ก็คลิกนะครับ แล้วก็กดเหมือนเหมือนที่ผมพากดนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในการ เพิ่มความเร็วนะครับ ในการเรียกใช้งานไฟล์ต่างๆนะครับ ของคอมพิวเตอร์เรานะครับ ด้วยการ defragment นะครับ ได้นะครับ ก็ลองเอาไปทำงาน เอาไปใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชม คลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ